โอ้ มา นี่ครับผม โอ้ หาหยังให้กันเนาะนั่นเนาะ หาเหาให้กันบ่ เป็นคู่เป็นคู่อยู่พี่น้อง สวัสดีครับ สำบายแท้นี่พี่น้อง มาศาลเจ้าปู่ครับพี่น้อง พุ่นนะ เป็นคู่ก็มีพี่น้อง พุ่นนะ เป็นคู่ก็มี เป็นครอบครัวก็มีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พุ่นน่ะ เทิงๆ พุ่นน่ะ โอ้ เฮ็ดหยังกันเนาะพุ่นน่ะ เทิงๆ ก็เฮ็ดธุระกันก็มีบัดนี้พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ลูกเต้า อันนี้ครอบครัวเด้เนาะพี่น้องเนาะ ครอบครัวพ่อแม่ลูกเนาะพี่น้อง โอ้ย นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นคู่กันนะครับ บ่าวสาวกัน โอ้ อันนี้ลูกน้อยตัวนี้ บ่ได้หยังดอกครับ ถ่ายซื่อครับ ขอถ่ายหน่อยเด้อครับผม โอ้ เพิ่น นี่ครับผม หลายอีหลีครับ นี่ครับผม สวัสดีครับ อ้าย โอ้ ศาลเจ้าปู่เพิ่นหลายดีครับลิง เที่ยวแวะมาชมดูครับผม โอ้ มีแต่ลิงไว้ต่อยพี่น้องเอ้ย ศาลเจ้าปู่ ถ้าผมก็จะมีอันกล้วยเป็นให้ขายเป็นเครือครับผม เครือละ 100 เมื่อกี้นี้ก็เอามาให้ลิงรับประทานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ โอ้ สั่นไฟฟ้าพุ่นนะ <laughs> เอากล้วยอีกบ่ เอากล้วยอีกบ่ บ่ บ่ เอาเนาะ แพงกับไฟเอาให้ไหมล่ะ บอก เออ บอกเขาเอาให้ เอา ก็เอาอัน เอาเตามานำ เอานั่นมานำเนาะ แบบว่านี่ เออ ให้เรามาส่งดีกว่า ให้เรานี่เนาะ ให้เรา ครับ ลูกพี่ ลูกพี่ เอาเครื่องนึงครับผม เออ ให้เราเอาแขกมานำเนาะ รู้จักอันนี้มันไม่ว่าล่ะ เพิ่นสิมาส่งเด้อพี่น้อง 100 ครับ มันมี 80 กับ 100 ว่าซั่นครับ เอาแขมานำเด้อพี่เด้อ เอาแขมานำนะ เอาเครือหนึ่ง เอาเครือหนึ่งครับ เอา 100 ครับผม เอา 100 ครับ เดี๋ยวพี่น้อง
บอกว่าเครือนึงเอามาสอง
เอาอันเดียวนั่นละ เอา 100 ครับ เอาแขมานำนะครับ ยืมแขนำนะ 100 บ่ครับ 100 บ่ครับ ครับ เอายืมแขนนำนะพี่
ครับผม
ครับ ครับ เดี๋ยวอันนี้เพื่อนครับผม
ครับ
ครับ
ผมจะเอามาให้
ครับ เท่าไหร่
อ่ะ เดี๋ยวจังให้ก็ได้ปะ
ครับ ครับ ครับผม
เดี๋ยวมันไม่มือถือเนี่ยแป๊บนึง
เอาไว้ไม่เคยหลายแหละ โอ้ เราแถม
เพิ่นแถม
โอ้ เราแถม
อ่ะ จับ แฟง แฟงอ่ะ
บ่ไว้รถพุ่น บ่ มันจะไปยกได้รถพุ่น
เอาไว้ในรถก่อน
เอาให้เลยลูก เออ นี่ มาพี่ มาพี่ลูก มาพี่ มาพี่ มาพี่แฟง
รถก้นมัน
เออ
รถจะชนมัน
มาพี่
เอาตามมา เอาให้ตัวที่มีลูกนั่นหน่อยนั่นแฟง น้านอมให้ตัวมีลูกนี่เนี่ย น้านอม น้าหน่วย ตัวมีลูกนี่
เอา
นี่น้าหน่วย
เอา ครับ
โอ้
เอา ครับ เอาครับ
ให้แฟงจับหน่อยด้วย
ฮะ
ให้แฟงจับตัวหน่อย
เอาเบิดละบ่ในหั่น เฮ้ยติ๊ก เบิดละบ่ เฮ้ยติ๊ก เบิดละบ่
เอาไว้ในรถก็ยันมันยาก
โอ้ นี่เพิ่นเอาแขมาแล้วหั่นน่ะ
อยู่ใส่ที่ว่ามีลูกอ่ะ
อยู่ในนี้
เอาจับให้มัน เอาไปให้มันจับไว้เองก็ได้ เอา เอาเดี๋ยวไป เอาจับไว้เอง เอางำตำ เออ จับเอา บ่ดึงไว้เด้อ ดึงเครือไว้ มันสิมาจับออกมัน
ไฟกลัวเหรอไฟ
เอาข้างนี่
ไฟกลัวเหรอ นี่เพิ่นมาแล้ว เพิ่นเอาแขมาแล้ว
ไม่ เขาเอาเฉยๆ เขาไม่ทำอะไรหรอก
ครับ
จับไว้
ครับ โอ้ ไฟมีแขพร้อมบ่ไฟ
ไปจับแม่ เออ ไม่ต้องกลัวที่จะลูก
โอ้
เอาลูกเอาจับเอา จับเอา
ไฟจับจระเข้เหรอไฟ
หน้าประตูหน้าประตูขึ้นมา
เออดูไปไปไปไฟไปนู่นลูกไป ไปกระซองไปแล้ว ให้กระซองจับจระเข้ก็ได้ตัวนั้นน่ะ ไปหน้าประตูลูกไป
มันจับเอาเองดูที่นี่พ่อ
เออ
ไปไม่ต้องเอาจระเข้มามันกลัวจระเข้ลูก
เออจระเข้ให้ซองลูก
รถมีคันหนึ่งโอ้ยอยู่ในรถมีลูกหนึ่งนะ
ไฟแฟงแป๊บสิแฟงในรถก็มีลูก กล้วยอ่ะ
มีลูกเดียว
เอาใครจะจับเร็ว
วันนี้มาให้ทำบุญให้ลิงนะครับ
เอาจับมาคนละลูกละลูก
เออเจติ๊ก
ตัวเล็กตัวเล็กเอา ตัวเล็กเอา
อิ่มแล้วบ่นี่เนาะ
ไม่เป็นไรเอาไปให้หลานจับหน่อย
เอามา
มันยานจระเข้ไว้มันยาน
<laughs> โอ้ครับผม
พ่ออย่าไปไล่เขานะลูก
แต่ก็มันใจประกล้าไป
เอาแฟงมา
ถึงยาน
อันนี้มันก็จับเอา พอเด็กกับจับพี่มันก็ได้
ขอด้วย
เขากลัวจระเข้เขาไม่มาใกล้ซองหรอก ไปหาแม่คุณนะไปนั่งไปหาแม่เลยเขาไม่ได้อย่าง
พูด
คุณนะ
ไปแล้ว
อิ่มเลยพี่น้องเออ
ยานคนหาย
เสียงอันลูกพี่ท้องถึงกิน
ไฟกลัวเลยไฟจระเข้อย่างเดียวเลยไฟ โอ้ยย่านลิงเลยไฟ แซ่บบ่ครับผมครูบา
ไม่ได้ทำอะไร
แซ่บบ่ครูบา พูดเสาไฟก็มีเลยพี่น้องเอ้ย
จับเอาจับซื่อๆมันก็บ่หาเขามาหาเขา
อืม
น่ารังเกียจนั้นบอก
มันเยี่ยม
โอ้เจ๊ใหญ่แจกกล้วยด้วยมื้อนี้ เนาะโอ้น่าก็แจกกล้วยกันเนาะครับผม
แจกกล้วย
เออ
เฮ้ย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  มันมาแล้วกินมันมาแล้วกิน
<laughs> บ่ เอาฝากพี่ต้นน้องเช่นเคยครับผมเหมือนเดิมครับผม สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องช่วยแรง พบแต่ความสุขและพี่น้องพอกันไว้ครับผมสวัสดีดับและสวัสดีครับผม